เธอคือนางเอกหน้าฟัดรุ่งจรัสศิษย์คุณปอน้องโร
ขอบคุณ ขอขอบคุณ ด้วยคุณจำรูน น้องวันทา
เธอคือทายาทศิลปินพระเอกดังในอดีตครับ จำรูนศิษย์คุณปอ
มีเสียงระพันสันเสกคือเสียงจากเด็กธรรมดา
น้องบลูครับพระเอกคู่ของแม็กกี้เดอะคอมเมเดี้
มีเพียงการรำและขับร้องมาให้พี่น้อง ทวนหน้า หนูจะทุ่มเท เล่นลิเกไทย ศิลปะสมัย นานมา
น้องบลูรุ่งจรัสครับ น้องกระต่ายครับ
รักไม่ขาดแคลนจากแฟนคลับ มันมากเกินนับ ขนาด ช่วยกันเอ็นดูให้หนูโด่งดัง อย่าเพิ่งเกลียดชัง เล่น ชา
เธอคือนางเอกไฟรุ่งนะครับศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพปีสี่
ผู้ชมหญิงชายมีใจชื่นชอบ ความรักที่มอบส่งมา
เธอคือนางเอกมากความสามารถนะครับบทบาทการแสดงของเธอ
หนูชื่นใจจังกำลังใจ จะนานเท่าไร ไม่โรยรา
วันนี้รับบทบาทเป็นหญิงเล็กครับลูกสาวของเจ้าเสือ ขอเสียงคนรักน้องบลูครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจกันในวันนี้นะคะ ดูชมกันก่อนนะคะรับรองสนุกแน่นอนนะจ๊ะ ธิดาสาวคนโปรด หญิงยังเป็นโสดเป็นสาวพระบารมี ปกเกล้า ความสุขของสาวไม่น้อย หญิงเปรียบได้ เหมือนดังเพชรไม่ยอมเป็นเศษ ของพลอย
ขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวกรุงเทพชาวชัยนาทชาวสิงห์บุรีชาวนครปฐมชาวสาทรชาวธนบุรีชาวกำแพงเพชรชาวนครสวรรค์ชาวชลบุรีปทุมธานีอ่างทองและปราจีนบุรีนะครับขอบคุณที่ชมไลฟ์สดทางบ้านด้วยนะครับ
เจริญสุขเถอะจ้ะ วันนี้นะหญิงนะได้ยินกันว่าในเมืองเราเนี่ยจะมีการประลองเกิดขึ้น
ใช่เพคะองค์หญิง
หญิงนะแอบหวังเอาไว้ว่าพี่เบิ้มเนี่ยจะมาการประลองในครั้งนี้ด้วยขอบคุณนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ ขอบคุณแม่นะคะ ขอบคุณแม่ขอบคุณพี่มัดนะคะ
ขอบคุณกำลังใจนะครับ
นั่นน่ะสิ ได้ค่ะ ใจเย็น
ต้องขอขอบคุณนะครับปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับผู้สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมไทย
ใจเย็นนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่มัดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้าตุ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือท้องพระโรงหลวงนะครับวันนี้จะมีการประลองฝีมือรับทหารใหม่
ขอบคุณพี่มาตอยนะคะ ขอบคุณพี่จินนะคะ <laughs> ขอบคุณน้องหนอน <laughs> ให้หนอนพี่ตลอดเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องบูนะคะ
ขอบคุณพี่ควางนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อ้าวเสด็จพ่อ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เพคะ